สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งวันนี้นะคะ เราจะพามาดูบอนสีสวยๆค่ะ ต้นนี้นะคะชื่อว่ามหายมยักษ์ค่ะ บอนสีมหายมยักษ์เป็นบอนสีที่อยู่ในตับยักษ์นะคะ เมื่อ ปลายปีที่แล้วเนี่ยเขาได้รับความนิยมมากๆค่ะ มีแต่คนมาถามหานะคะ ที่ฟาร์มคุณแม่เปล่งของเราเนี่ยแยกหน่อแบ่งปันเพื่อนๆเยอะมากเลยค่ะ เรียกว่าขายดิบขายดีต้นหนึ่งเลยนะคะ เป็นอันดับหนึ่งของสวนเลยค่ะ และเราก็มีมหายมยักษ์แบ่งปันนะคะ ตอนนี้3ต้นค่ะ มีต้นลูกอยู่3ต้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ต้องการแบ่งปันเนี่ย ก็สามารถทักแชทมาที่เพจ Facebook ฟาร์มคุณแม่เปล่งได้เลยค่ะ สำหรับมหายมยักษ์นี้นะคะ เขาได้รับความนิยมเนี่ยมาเรื่อยๆค่ะ มีคนมาถามหาตลอดนะคะ แต่ที่เห็นได้ชัดที่สุดเลยก็คือเมื่อปลายปีที่แล้วค่ะ เขาบูมมากนะคะ เพราะด้วยลักษณะใบและสีของเขาเนี่ยที่สวยโดดเด่นสะดุดตานะคะ ของเราเนี่ยจะเป็น มหายมยักษ์ป้ายแดงด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นพื้นใบสีเขียวกับสีชมพูนะคะแต่เรามีป้ายสีแดงติดมาค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบกัดสีเต็มๆใบนะคะ สวยมากๆเลย และมหายมยักษ์ของเราเนี่ยแยกหน่อทุกต้นเลยนะคะ รับรองว่าไม่แผงหรือว่าไม่ผิดไปจากต้นแม่เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นรูปที่เราเคยลงนะคะ ตอนนั้นน่ะสวยมากๆค่ะ และใบของเขาก็ใหญ่มากเลยนะคะ ก้านแข็งแรงค่ะ ก้านสีดำเป็นเงา เลยค่ะ แทบไม่ต้องใช้ไม้ค้ำนะคะ แต่เราก็สามารถค้ำได้เพราะว่าเราต้องการจัดทรงให้เขาเป็นพุ่มสวย และดูต้นแม่ของเรานะคะ เขา ขึ้นมาเนี่ย เป็นพุ่มนะคะ สวยมากๆเลยเป็นฟองกรแบบนี้นะคะ ถ้าว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้บอนสีสวยๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถไปดูสูตรการบำรุงที่เราใช้ที่เราเคยลงในคลิปก่อนๆได้เลยค่ะ ของเราเนี่ยทดลองใช้ทำจริงทำเองใช้เองทุกสูตรเลยค่ะ เพราะว่าเรามั่นใจว่าดีต่อบอนสีและต้นไม้นะคะ ถึงนำมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็พาเพื่อนๆเนี่ยมาชมบอนสีสวยๆค่ะ มาชมความงามของบอนสีมหายมยักษ์ค่ะ ตอนนี้เขาก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะคะ มีคนมาถามหาเรื่อยๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนๆ คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นบอนสีอะไรก็อย่าลืมมาติดตามชมนะคะ ในเพจ Facebook ฟาร์มคุณแม่เปล่งค่ะ และช่อง YouTube แม่เปล่งล้านวิวนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย